ไกลๆอ่ะ
รูปปั้นหินหลังสุด
อ๋อ
มันสุ่มทำลายอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
อ๋อมันสุ่มทำลายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกให้ก่อนเอาเวนขอโทษ
ด่านนี้มาเล่นยังไงอ่ะ
ยืนฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวนี้แทงฝั่งขวา
โอ้
พยายามไม่ให้มันงอนนะ
กับพยายามไม่แข็ง ด้วยเลเซอร์
อืม เสื้อน้ำเขียว
เนี่ยเลเซอร์นะไม่ควรโดน แข็งคือตาย
แล้วทำไงให้ไม่แข็ง
ก็คือถ้าโดนแล้วมันจะนับ stack ไปเรื่อยๆ ถ้า stack ถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้
หน้าสแต็กแข็ง
5 stack จะแข็ง กับกากอยที่แรง ลูกน้อง ถ้าหนวดปลาหมึกมา คนที่ไม่แทงก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืม มันปลาหมึกน่าจะเจอแล้วดันไปแล้วมีอยู่ น่าจะชิวอยู่นะ มั้ง แค่ตีแรงกว่าเดิม จิ๊บ
ผลไปฝั่งโน้น
เพิ่งจะกดบัฟอีสัส โอ้โห อุตส่าห์กดบัฟ นี่ไง
แต่มันงอน
หมดการบัฟฉัน เฮ้ยม้วนผิดทางจิ๊บหาย นี่มือ
เขาหิวแบบ
โทษเลย
มาน้ำเขียว
โอ้ไม่คิดเลยจ้า นั่นละ
ก็เห็นมีนวิ่งวน ไม่ค่อยเห็นตัวมีนวาร์ป
กลัวมันไม่อยู่ในวงไง <laughs> กลัวมันไม่อยู่ในวง
อ้าวแล้วไม่ให้กูหลบน้ำเขียวเหรอถามจริง
เออไปละไปละหาฮิวอ่ะ
โอ้ ตรงหน้าน้ำเขียวเลยจะไม่ให้กูหลบไง เดี๋ยวกากอยจะมานะ มาแล้ว
โอ้โห
มีใครอยากแทงไหม
ไม่อยาก ให้มันปล่อยก่อน
มีอันติปะ
ให้มันปล่อย
ไอ้มีบัฟปะ
เขาไม่มี buff เขาไม่มี buff เธอขอ
เอาสับไปแล้ว
buff กับแบ่งเลย
เอาให้ไปแล้ว
โอเคได้แล้วได้แล้ว
หมดแล้วมั้ง
นึกว่าแบบมีคนกดวนอยู่แล้วไง เฮ้ยชี้โอ้โห
เฮ้ยระวัง
แทร็กซ์ ทันที รวมกลุ่มมันก็ดีนะแต่รู้สึกเหมือนแรง
วับวับ
เธอแทง
อะไรอ่ะ
เธอเป็นคนแทง
ดูยังไงว่าใครแทงนะ
อยู่ตรงชื่อหัว
ตรงขวาเนี่ย ขวาหลอดเลือดมันอะ เพิ่งจะกิ้งไป
อืมเขาโดนไหมเนี่ยน้ำเขียวอ่ะ
น้ำเขียวแบบเดินได้
ทำไมมันคำรามก่อนวะเลือดจัดเลย นับไปมันดื้อแล้ววะ
หนวดมา
โหนี่หลบยังไง
อยู่ตรงข้างในก็ได้นะแล้วก็แดดเอา
แล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางก็คือแดดลูกแรกแล้วก็ยืนอยู่ตรงกลาง
เขียวเขียวไอ้เขียวไอ้เขียวมา
ไอ้เขียวอ่ะ
ไม่ใช่เขียวไอ้รูปปั้น
อ๋อรูปปั้น
เอ้า อะไรวะนะ
เขียวอะไรเขียวอ่ะ โอ้ย
หมอมีคนลืม mechanic
โอ้ย
เออมีคนมีแทงมีแทงเฮ้ย
มีแท้งมีเสิร์ฟกัน
มันโมโหมันโมโห
โอ้อะไรวะฉันงงไปหมด
มีแทงมีแทง
เขาตายแล้วมีก็ต้องแทงต่อ
เออสลับวนวน
อะไรวะ
แล้วก็ยืนตีต่อเลยนะ
นึกว่าน้ำเขียวโธ่ เขียวอะไรวะ ฉันเอาหน้าจูบบอสอยู่บอสไม่เห็น
จานมีคนลืม mechanic อาจารย์
โอ้โห
แรงนึงวะ ยิงไม่ทันหนึ่งรอบ
มันจะโดนทีนึงอะมีนหลบได้ทีก็โดนทีไปกันแล้ว
เออ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้แม่งขยับหนีออกนิดนึงไม่ให้โดนปุ๊บแม่งโมโหแล้ว ก็นั่นรำคาญเลย
ก็ถึงบอกว่าจูบบอสอยู่ โธ่ จะทำอะไร ตีก่อนแล้ว นั่นไง
หิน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  เดี๋ยว
เพิ่งจะอันติ
เดี๋ยวพูดเขียวแล้วหลงอีก เนี่ยมันก็เขียวนะเห็นปะ
เออเธอช่างมันเถอะเมื่อกี้ฉันจูบบอสอยู่ฉันมองไม่เห็นเลยนะ มินระวังมันขับราม
มีบัฟไหม
ไม่มี
ผมครับ แต่คือ บอยยังไม่ปรับสเตตเป็นของแสงนี่คือแบบถือว่าเบาอยู่นะ
เออน้ำเขียวแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยพี่โรดแล้ว
ไปหาอันติก่อน
โมโหมีแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
อื้อหือ
โอ้แตกเลยเหรอ
เออเธอไปแทงต่อ
สลับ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้น่ากิ้งห้องไหน
แม่งโมโหง่าย อุ้ย
ไม่ต้องสลับกันบ่อยก็ได้นะ <laughs> รูปปั้นยังไม่แตกเลยประเด็น
ไม่อยากสลับ ก็แม่งเห่าเสร็จแล้วแม่งเห่าอันนั้นต่อ
เออหลบ
หนวดนะหนวดหนวด
มีระวังนะเขาจะยืนตรงนี้ เข้าตรงกลางได้นะมิน
รูปปั้นรูปปั้น
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอารีบปรุงมาดิ
นี่เขาได้เขาได้เขาได้
แป๊บนึงกำลังวิ่งอยู่มันไกลอย่างอน ปั๊บเลยปั๊บเลย ครับผมครับ น้ำเขียวปะเนี่ย
น้ำเขียว
อันตีแบบเต็มเต็มบอกเลย
เขาเก็บบัฟไว้กากอยนะ
หนวดหนวดหนวด แต่ก่อนน่าจะ3หลอดไหมนะใช่ไหม
เข้าเฟสอะ
น่าจะ3 นวดนวด
ขยันหวดจังวะ
ปีหินหินหินไม่ใช่เขียวผู้ผิด
<laughs> เขียวนี่ผิดอีกนะตายนะ
รูปปั้นเหลือเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 7รอบหน้าเหลือ6เริ่มกำลังมา อย่างงอนนะ โอ้โหนี่ขนาดบอยเปลี่ยนคีย์ไม่คีย์เลย น่ากอยมาก
อยู่ไหนวะเธอ
หอม หอมมันต้องรีบฆ่าด้วยนี่หว่ามันหิวเลือดแต่ว่าไม่เกินหลอด3อะ รักษาระยะหน่อยเพราะว่ามันยิงไกลปิ้ว
ยืนบัฟเฉยๆไม่ได้เลยตีกูเฉย ใจคอ
กำลังมีอันตี
เฮ้ยจะตุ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 ย
ยิงนะอันตีมาแล้วอันตีมาแล้ว
ลบก่อนลบก่อน
โอเค ถึงแม่งยิงมาเกือบเป็นรอดไอ้เสีย นวด
น้ำเขียว
น้ำเขียว มัน
มันไม่ให้เธอหนีน้ำเขียวอ่ะ
แม่งเอ้ย
ระวังตายมั้ย มันหนวดหนวดมั้ย
ลงต่อ
ไปยืนด้วย แดดแดด น้ำเขียวอ่ะเอื้อเอื้อ
ตายโอ้ย
เออหินหิน
หิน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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปเหลือสี่อันละ เขาเพิ่งตายไปครั้งเดียว
มันตายครั้งหนึ่ง
อุ้ย
โดดอะไรวะ
อุ้ย
โดนเห่าไง
โดดอะไรอ่ะ เห่าแรงขึ้นเหรอ
ไม่โดนกันเลย
เออ ตายสอง
ยังเหลืออีกหนึ่งปะ
ใช่ใช่
ตายสองใช่เหลืออยู่สองชีวิตอะ
แต่ว่ามีนจะตายกับรูปปั้นไม่ได้ละเดี๋ยวให้คนอื่นมีนต้องเข้ารูปปั้นให้คนอื่นเสียสละ
จะแตกจะแตก แป๊บหนึ่ง มาทีเลย
อืมหลบไม่พ้น
อะไรวะ
ปกติก็โดดหลบยากอยู่นะ เย้ทำไมตีเตอร์บ้าก็ เนี่ย
เฮ้ยโห
โหยหิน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 
หินหิน แม่งแล้วกดบัฟไปด้วยโอ้หยาบจัด
ยามีบัฟอยู่
skill ไม่ถึงแม่งกด buff ตั้งป้อมไปแล้วอะ มันตีแม่งแบบ ดื้อเลยกัน
ทำไมแล้วเดี๋ยวมาคำราม
อย่างอนอย่างอนมาแล้ว โอ้โห damage หายไป 100%
มันคำรามเนาะ
อืม
หนวดหนวด น้ำเขียว
มันงอนนะ
ไม่โดดหนีแล้วยอมโดนให้ด้วยอ่ะ จบจบ นวดนวดนวด
และ โอเค
น้ำเขียว
เออน้ำเขียวแย่แล้ว เกือบโดนแข็งแน่เลยฉัน กำลังเล็ดดิโกเลย
หิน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 
หินเดี๋ยวบนไปอันไกลสุดเอง
รอบหน้าก็ตายแล้วบอสอ่ะ
เหรอ
เออ
โอเค
โอ้พอดีแหละไม่มีคนตายเพิ่มหรอกเหรอวะ มาแล้วมาแล้ว
กระบาบนะกระบาบแล้ว
ทำไมมันเหมือนเบาจังวะงง มันเขี้ยว อืม